ถ้าถามตรงเนี้ยคือเขาพัฒนาเร็ว
หรือ
หรือเรา
เราอยู่มันมองสองแบบอยู่ที่พี่จะมองแบบไหน
อ่ะ
อ่า
เขามาตามเราแบบเขาแม่งเฮ้ยพยายาม
เขาก็มา
แต่เราไม่ไปสุดท้ายมันคืออะไรก็คือเราไม่ขยับไงผมพูดแล้ว
อืม
อืม
<laughs> ว่าจะไม่พูดแล้วไง
<laughs>
ใช่ใช่ใช่รออยู่เนี่ยรออยู่เหมือนกัน
ใต้โต๊ะทำงาน
พูดถึงฟุตบอลไทย
เออ
มันมีระบบคำว่า Academy ยัง
Academy ตอนนี้ดียัง
คือถ้าเป็นอย่างของที่ต่างประเทศเขาจะมี academy ของสโมสรนั้นๆ
ใช่
ซึ่งเดี๋ยวนี้มันยังไม่ยังมันมีบางสโมสรครับแต่บางสโมสรส่วนใหญ่ยังไม่มีบางทีมก็ทำไม่ได้เงี้ยอย่างต่างจังหวัดมันก็ไม่
อืม
คือถ้าจะโด่งดังได้ก็ต้องลงแมตช์กีฬาเจ็ดสีนั่นเหรอ
ได้ อะไรอย่างเงี้ยเป็นเวทีใหญ่ๆที่แบบโชว์ผลงานแล้วมันไปได้มีคนเห็นอะไรเงี้ย
อ่า อ่า
โอ้โห
มันก็ยิ่งทุกวันนี้แต่ทุกวันนี้มันมีเวทีที่มันเยอะขึ้นนะพี่
อืม
อ่าซอเคยไปต่างจังหวัดแล้วแบบเจอเพชรไหมแบบเฮ้ยคนนี้แม่งดีว่ะแต่แบบเขาไม่มีโอกาสอะไรเงี้ยมีไหม
อย่างเงี้ย มีพี่ มีครับมีอย่างผมเนี่ยผมอาจหลายคนอาจจะไม่รู้ผมจัดฟุตบอลลีซอครับนะ
อ่า
ที่จังหวัดมหาสารคามซึ่งหลายคนเล่นในไทยลีกเนี่ยอย่างแบบบางกอกกลาสหรือแม้กระทั่งแบบเมืองทองหรืออะไรเงี้ยแล้วเด็กหลายคนเนี่ยก็บางทีเจอผมก็บอกพี่ผมเล่นลีซอครับนะ
อืมอืม
แล้วเวลาผมจะ
อ๋อแล้วคุณเคลมไหมคุณเคลมไหม
เคลมเลย
อ่าอ่าอ่า
เฮ้ยมึงโตดังต้องเอ่ยชื่อกูนะ
อ่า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 
อะไร ไม่ใช่อย่างนั้นสิ โอ้ยดีมาก
ซอได้รู้เบื้องลึกกับระบบที่เราเคยจ้างเขามาพัฒนาฟุตบอลไทยไหม X X Cono Corner เนี่ย
เอาจริงผมยังไม่เคยเห็น ผลงานอะไรของ โน่ ถ้าที่ผมเข้าใจนะคือเขาพยายามพัฒนาเยาวชน
อืม
ซึ่ง มันก็ไม่เคยเห็นผลว่าเยาวชนมันดีขึ้นตรงไหน
ชุดนั้นคือชุดไหนเออเออเออ
ใช่หรือแบบ อ๋อเอโคโลทำชุดนี้แล้วเป็นแชมป์เว้ยเฮ้ยไปนู่นไปนี่ซึ่ง
เออ
มันภาพมันไม่ชัดนะครับ
เออมันต้องเป็นเหมือนกับไปทางเดียวกันไปทางเดียวกัน
ใช่สมมติเนี่ยล่าสุดเราดูญี่ปุ่นเนี่ยชนะเยอรมันพี่
โหเออพอว่าไงญี่ปุ่น
โหมันแบบ คือเขาชัดเจนทุกเรื่อง
เออ
อ่า
วิธีการเล่นวินัยการเล่น
เออ
สิ่งที่ผมมองคือว่าเราไม่ต้องไปมองไกลเราชอบมองยุโรปพัฒนาเฮ้ยอังกฤษเราต้องไปอังกฤษมองญี่ปุ่นเนี่ยทุกคนพูดมาหมดว่าสมัยก่อนว่าเฮ้ย
อืม
เมื่อก่อนเนี่ยเราชนะญี่ปุ่น
เราถล่มญี่ปุ่นเละเลย
ไม่ต้องพูดแล้วเพราะทุกวันนี้เราสู้เขาไม่ได้แล้วเขาไม่มาเล่นกับเราแล้วไม่ใช่เราสู้เขาไม่ได้นะพี่ทุกวันนี้เขาไม่เล่นกับเราแล้ว
คนละลีก
เขาคนละเลเวลแล้วอะ
อย่าว่าแต่ญี่ปุ่นเลยป่ะเอาจริงๆซีเกม
อืม เออ
เริ่ม
ซีเกมเราเคยครองล่ะ
อ่า
ยุคเราเคยครองอ่ะซอน่าจะเข้า
ครับ
ถูกไหม
ใจดี
ยุคผมนี่คือแบบว่ากินเรียบ
กินเรียบ
ถ้าถามตรงเนี้ยคือเขาพัฒนาเร็ว
หรือ
หรือเรา
เราอยู่มันมองสองแบบอยู่ที่พี่จะมองแบบไหน
อ่ะ
อ่า
เขามาตามเราแบบเขาแม่งเฮ้ยพยายาม
เขาก็มา
แต่เราไม่ไปสุดท้ายมันคืออะไรก็คือเราไม่ขยับไงผมพูดแล้ว
อืม
ว่าจะไม่พูดแล้วกัน
ใช่ใช่ใช่รออยู่เนี่ยรออยู่เหมือนกัน
คือเราไม่ขยับไปไงพี่เขาก็ตามมาทันไงอะไรเงี้ยอ่ะสมมติอย่างตอนเนี้ยอย่างซีเกมที่ผ่านมาอย่างเช่นอ่ะอย่างอินโดเนี่ยใช้โค้ชเกาหลีไปเก็บตัวก่อนแข่งต่างประเทศในยุโรปเขามีการเตรียมตัว
เออ อืม
ซึ่งผมก็มองว่าโอเคในบ้านเรามันก็มีลีกมีอะไรเงี้ยแล้วก็ตอนเนี้ยกฎกติกาสากลคือ
อืมอืม
FIFA Day คือ 7 วัน
อืมอืม
อ่า
เพราะฉะนั้นคุณรู้อยู่แล้วว่า 7 วันเนี้ยคุณมีเวลาแค่เนี้ย คุณจะต้องวางแผนยังไงต้องทำยังไงให้มันพอดีกับการมีใช่
นักเตะเข้ากันได้
ซึ่งมันไม่ใช่เพิ่งมีพี่ไอ้กฎสากลเนี้ยมันมีมานานมากแล้วอะ
อืม อืม
อ่า
แต่เราก็ยังไม่พยายามที่จะเข้าไปใกล้มันสักทีเนี่ยสุดท้ายก็ เดี๋ยวก็ต้องไปขยับลีก
อืม
เอาบอลเลื่อนไปเตะเลื่อนเตะไปหน่อย เพื่อให้ทีมได้เตรียมทีมอะไรเงี้ยอะไรเงี้ยคือผมรู้สึกว่าเนี่ยมันเป็นปัญหานี่ปัญหานี้ที่ผมรู้สึกว่าการวางโปรแกรมการแข่งขัน
อืม
กับทีมชาติ FIFA Day กับลีกเนี่ย
อืม
ทำไมถึงทุกปีมันจะต้อง มีการ เลื่อนการแข่งขันในลีกเพื่อให้ทีมชาติได้เก็บตัวทำไมมันวางไม่ได้เหรอ
อืม อืม
อันนี้ผมไม่ได้ต่อว่าใครนะ อันนี้เป็นผมที่ไม่รู้จริงๆว่ามันติดอะไร
อืม
อ่า
ยังไงอะไรเงี้ย
จริงๆมันก็ล็อกไว้อยู่แล้ว FIFA Day อ่ะถ้ามันจะจัดให้ดีมันก็น่าจะได้
ถูกพี่เราแค่วางของเราให้ลงกับเขาอะไรเงี้ยใช่
รู้อยู่แล้วใช่ไหม
ใช่
มันรู้อยู่แล้วไง
อันนี้เป็นคำถามที่เวลานั่งดูฟุตบอลไทยนะแล้วก็กับเพื่อนๆมักจะคุยกันคำถามนี้เยอะมาก
เออ อ่า อืม
ผมว่าซอน่าจะอยู่ในวงการและน่าจะอยู่ใกล้ที่สุด
อ่า
เวลานั่งดูบอล U18 U20
ครับ
อ่า
U23
อ่า
ครับ
เรากวาดเรียบเลย
อืม
แต่พอขึ้นชุด
เออเออ
เด็ก
ใหญ่ปุ๊บอุ้ย
ๆซึ่งเดี๋ยวนี้เด็กเรายังเป็นอย่างนั้นอยู่ป่ะเยาวชนเรายังเก่งอยู่ป่ะ
ยังได้อยู่ยังได้อยู่
ก็ยังเก่งอยู่ครับยังเก่งอยู่ยัง
ในเมื่อก็
อ่า
เก่งอยู่ยังเก่งอยู่
เป็นชุดเดิม
อืม
อืม
ๆทำไมพอไปทีมชาติปุ๊บมันเอ๊ะ
มันความต่อเนื่องไงพี่ผมว่ามันเป็นความต่อเนื่องนะ
อืม
อืม
คือเด็กไทยเราเก่งเก่งกว่าเด็กแม้กระทั่งเมืองนอกด้วยซ้ำอะยุโรปอะเราก็ดีกว่าเลยอะ
อืม อืม
เราเหมือนเราทำกับหัวกับหางอะไรอย่างเงี้ยพี่กับยุโรปอะ
อืม อืม
คือเขาจะแบบเด็กๆเขาอาจจะยังไม่ค่อยเน้นมาก
อืม
ให้เด็กได้เล่นได้เข้าใจกับฟุตบอลได้มี passion ในการเล่นฟุตบอลที่สนุกด้วยนั่นแต่บ้านเราเด็กๆนี่คือ
โหซ้อมไปซ้อมไปวิ่งเข้าไปวิ่งเข้าไป
ซ้อมแล้ว วิ่งเข้าไป คำว่าฟิตของเขาเนี่ยมันหลายอย่างพี่คือฟิตก็คือหนึ่งคือไม่เจ็บ
อ่า
อืม
นี่ก็ถือว่าฟิตนะ
อืม
ฟิตของเขาก็จะเป็นเรื่องของแบบความพร้อมอะไรต่างๆ คือของเราคำว่าฟิตคือต้องวิ่ง
อืม วิ่งวิ่งไหว
อันนี้เป็นสมัยก่อนตอนนี้มันอาจจะดีขึ้นแล้ว
อืมอืม
วิทยาศาสตร์กีฬามันเข้ามามีส่วนร่วมมากขึ้นมามีบทบาทมากขึ้น แต่ว่า มันก็ยังมีอีกเยอะที่บุคลากรที่จะเข้าใจจริง ๆ แล้วเปลี่ยนแปลงนี้ได้ มันไม่ได้มีเยอะขนาดนั้น เพราะผมเคยเมื่อก่อนสมัยก่อนผมก็เคยเข้าไปอบรม
อืม อืม
เวลามีโค้ชจากต่างประเทศอะไรเข้ามาเนี่ย โค้ชไทยเนี่ยผมไม่ใช่โค้ชไทยไม่เก่งนะ แต่ผมอยากให้เขาเปิดรับมากกว่านี้แบบ open mind เลยเปลี่ยน
อืม
mindset ใหม่ เข้าไปอบรมกับเขาเนี่ย แล้วเขาก็เนี่ยเขาก็พูดมาอ๋อเนี่ยเอ้ยอันนี้เราก็ทำมึงฟังสิฟังว่าเขาสอนอะไรก่อนว่ามันถูกไหมที่ทำอ่ะ
เออ อ่า
พอเอ้ยเราทำแล้วปุ๊บเขาก็จะแบบเราทำแล้ว
อืม
เรามีอยู่แล้วไม่ต้อง
น้ำเต็มแก้วน้ำเต็ม
เปลี่ยนละ
เราไม่ฟังแล้วแต่ว่าวิธีการผิดหมดเลยจากเขาอะนึกออก
แก้ว
อ่า
อืม
ไหมพี่
อ่าอ่า
อืม
ก็ฟังเขาซะหน่อยดีเผื่อดูว่าเฮ้ยรายละเอียดเขาเป็นยังไงนะอะไรเงี้ย
มันปรับเปลี่ยนได้
อืมอืม
แม้กระทั่งคนที่แปล แปลสารจากคนสอนคนที่เป็นอังกฤษมาเป็นไทยเนี่ย
อ่า
เขาก็แปลเฉพาะคำที่เขารู้อะ
อ่า
บางทีคำที่เขาไม่รู้เขาก็ไม่พูด ซึ่งคำนั้นแม่งสำคัญสุดเลย
อ่า โคตรสำคัญเลย
อะไรอย่างเงี้ยครับซึ่งผมเคยอยู่ในสถานการณ์นั้น
อ่า
ซึ่งไอ้ตรงเนี้ยผมว่ามันก็เป็นสิ่งที่ทุกวันนี้อาจจะดีขึ้นและคนที่แปลสารได้
อืม
แต่ว่ามันก็ยังมีอยู่ที่มันจะต้องแบบต้องเป๊ะกว่านี้บางทีคนมาแปลก็ไม่ใช่คนฟุตบอลไงพี่
อืม
ภาษาที่ใช้ไม่ก็เป็นภาษา
อ่าใช่ล่ามมัน
เข้าใจว่าเขาพูดแบบนี้รู้แต่ว่าถ้าภาษาฟุตบอลมันคืออะไรอะไรอย่างเงี้ยครับ
อ่าอ่าอ่า
Everybody
ดูคลิปจบแล้วอ่ะ
อย่าลืมกดไลค์กด Subscribe สับตะไคร้ให้ด้วยนะครับ
ตรงไหนตรงไหนอ่ะ
นี่กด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 
ตรงนี้ กดโอ้ ไม่เอาจะกดเอาไว้ ไปดูดออกเองนะ
ใต้โต๊ะทำงาน